รถรุ่นนี้มีน้อยเป็นกระบะลอยช่วงสั้น Short Wheelbase เนี่ยหมายถึงว่าเป็นรถพื้นฐานของ Ford Everest นั่นเอง กระบะรุ่นพิเศษสำหรับแฟนพันธุ์แท้นั่นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นเดือนที่มีอากาศร้อนที่สุดของประเทศไทยนะครับ อุบลราชธานีนะครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 36 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าลดลงมาบ้างนะครับ จากที่ฝนตกมาเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับกระบะ Ford Ranger Short Wheelbase นะครับ หรือว่า SWB นะครับ Short Wheelbase ย่อมาจาก ฐานช่วงล้อสั้นนะครับ เพราะว่ารถที่ผมจะรีวิว 2 คันนี้นะครับ ขวามือคือ 3.2 Auto 4 Wheel Drive ซ้ายมือคือ 2.2 ขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นกระบะลอยช่วงสั้น Short Wheelbase เนี่ยหมายถึงว่าเป็นรถพื้นฐานของ Ford Everest นั่นเอง ซึ่งระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบช่วงล่าง เหมือนกับ Ford Everest เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองคนที่ อยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับ อยากจะได้จับจองรถรุ่นนี้เลยมีน้อย ถึงเป็นรถ กระบะรุ่นพิเศษสำหรับแฟนพันธุ์แท้นั่นเองครับ ผมจะพาไปดูคันแรกคันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะขวามือเนี่ยนะ เป็น 3.2 นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ 200 แรงม้า 3,200 ซีซี 5 สูบ บล็อกนี้ปกติจะอยู่ในที่ Ford Everest อยู่ในกระบะ Wildtrak 3.2 นะครับ ทั้ง 4 ประตูนะครับ ตัว หลายตัวเลยนะครับ หลังๆมาตัวที่ไม่ Wildtrak ก็มี 3.2 เช่นกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัว 4 wheel drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นรุ่นท็อปสุด ซึ่งข้อดีของเขานะครับสำหรับ Ford รุ่นนี้ สร้างชื่อเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาเป็นคอยสปริง 4 ล้อ ซึ่งโดยปกติเองนะครับ Ford รุ่นก่อนๆนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นคอยสปริง 4 ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงล่างหรือการ สมรรถนะต่างๆสำหรับกระบะนะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นกระบะคอยสปริงนั่นเองนะครับ ถึงได้รับความนิยมหลังๆมากระบะแนวนี้ก็มีการยี่ห้ออื่นก็มาทำบ้าง ซึ่ง Ford นำร่องไปก่อนแล้ว ที่เอาพื้นฐานของ Everest มาทำโอเค มาดูคันนี้เลย คันนี้เป็นรถพี่ชายผมเองนะฮะมาฝากขายนะครับ ล้อนะครับปกติเป็นล้อธรรมดานะครับ นะฮะ รุ่นท็อปสุดก็จริงนะแต่เป็นล้อธรรมดาแต่คันนี้ใส่ล้อแม็กสีดำมายาง BF Goodrich นะครับยางปี 17 นะครับ ปี 17 จริงๆ รถรุ่นนี้ ออกปี 2015 นะครับออกปี 2015 นะครับคันนี้ก็ซื้อมาใส่ล้อใหม่ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จอดซะส่วนใหญ่จริงๆทำทัวร์นะครับบริษัท KC Indochina ถ้าท่านใดนะครับ ไปเที่ยวนะครับเป็นคาราวานรถยนต์ในภูมิภาคของ กลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะไปนะครับ อินโดไชน่านะครับเป็นหลักเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามกัมพูชานะครับ ลาวเวียดนามกัมพูชาไทยมาเลเซียสิงคโปร์ในกลุ่มนี้นะครับก็จะ ไปกับ เคซีโดเซน่านะครับซึ่งวันนี้เองรู้สึกจะเป็นทริปแรกที่ออกเดินทางไปจีนนะฮะตั้งแต่จีนเปิดประเทศนะครับนี่คือเจ้าของรถมาดูกันต่อนะฮะ 3.2 ออโต้ 6 speed นะครับ เห็นแล้วว่าเห็นไหมคาราวานนะฮะไทยเมียนมาผมเคยไปถึงแชงกิล่านะฮะเคยไปถึงเนปาลด้วยนะครับกับเจ้าของทัวร์นะฮะโอเค มาต่อคันนี้ไมล์อยู่ที่ 71,678 กิโลเมตร นะครับ พื้นฐานเอเวอเรสต์ มายังไงอยู่อย่างนั้นซึ่งปกตินอกจากล้อที่ใส่เพิ่มและจอก็ไม่มีนะครับไม่มีเครื่องเสียงให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับรถใหม่นะครับไม่มีเครื่องเสียงให้แต่คันนี้ให้มาครบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอ LED นะฮะระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เบาะแยกนะครับ แล้วโหมดการขับนะครับว่าจะเป็นโหมด การลื่นโหมดขึ้นเขาโหมดปีนเขาโหมดหิมะโหมดลุยโคลนมีมาให้ครบหมดเลยนะ นี่คือระบบเกียร์ที่ให้มาเอเวอเรสต์มายังไงให้มาอย่างนั้นเนี่ยจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งน้องออยมาดูตัวนี้ครับ ช่วงล่างด้านหลังจะเห็นว่าไม่มีแหนบเลยนะฮะ นะครับเป็นคอยสปริงนะนี่คือสปริง4ล้อเพราะนั้นเองการเข้าโค้งสมรรถนะในการ ขับความเร็วสูงๆนะมั่นใจแน่นอน หลายคนก็เลยอยากจะได้ว่าฟอร์ดกระบะตอนเดียวที่เป็นช่วงล่างคอยสปริงเอเวอเรสต์ เลยหายากนะครับคันนี้นะถ้าท่านสนใจมาแล้วฮะมือสองนะฮะ เดินให้ดูรอบคันนะฮะ กระบะลอยกระบะสเตนเลส นะครับ ยางนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับช่วงลงช่วงล่างสามารถใช้งานได้เลยเพราะไมล์แค่ 70,000 กิโล นะครับ คันนี้จดทะเบียน 22 ตุลาคม 2558 ปี 2015 ปี 2015 ก็กี่ปีแล้วอ่ะ23 8 ปีแล้วนะ8 ปี 70,000 โลก็ถือว่าใช้น้อยสำหรับกระบะเพราะ เป็นรถที่ซื้อเพราะอยากมีซื้อเพราะอยากได้ถือว่าเป็นรถสะสมเป็นรถสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่จะมี Ford Short Wheelbase ตัวนี้นะครับรถใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นนะครับ 949,000 พูดง่ายว่ากระบะคันละล้าน เราเห็นกระบะ อะไรอะเราบอกว่าคันละล้านเราก็ว่าแพงแล้วนะ ที่เป็นรถ4ประตูนะเราก็ว่ากระบะคันละล้านเนี่ยมันแพงแล้วไอ้นี่ตอนเดียวคันละล้านนะครับฟังไม่ผิดครับรถใหม่คันละประมาณเกือบล้านหนึ่งตอนนั้นรถไม่มีต้องแย่งกันซื้อด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับคันนี้ตกแต่งมาใส่ล้อแม็กมาใส่จอมานะครับออปชั่นพร้อมใช้งานได้จริงนะฮะช่วงล่างก็เหมือนที่พูดให้ฟังนะฮะว่าเหมือนเอเวอเรสต์นะฮะราคาพิเศษนะครับ 599,000 บาทเท่านั้น599ครับ 600,000 มีทอนนะครับถ้าท่านใดหาอยู่นะคันนี้รถสวยเดิมอ่ะ เปิดเครื่องให้ดูก่อนน้องออย เพราะยังไม่ได้ดูเครื่องนะ ต้องขออภัยนะครับบางทีดูไม่ครบนะฮะคนรีวิวก็งงๆนานๆจะรีวิวทีนึงฝากระโปรงไม่เคยขันเลยนะครับฝากระโปรงไม่เคยขันทำสีเลย เดิมแน่นอนคันนี้นะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างน็อตทุกตัวนะครับ เห็นไหมฮะน้องออย ตอนเดียวก็มีโช้คค้ำให้นะ ไม่ใช่ไม้ค้ำนะครับไม่ธรรมดานะนี่ของ5สูบนะ200แรงม้านะตอนเดียว200แรงม้านะฮะคอยสปริงเนี่ยสุดไหมล่ะ นะครับไม่ต้องไปอยู่เอเวอเรสต์อยู่ในกระบะตอนเดียวก็มีนะครับราคา599เท่านั้นถ้าสนใจนะฮะคันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะตอนนั้นแย่งกันมากนะฮะตอนนี้เขามีและที่สำคัญออยรู้ไหมฮะรถรุ่นนี้ไม่มีในตลาดนะ ไปหาดูก็ได้นะครับว่ามีไหมไม่มีนะเพราะอะไร คนมีเขาเก็บไว้นะครับเขาเก็บไว้ไม่ปล่อยนะครับอ่ะมาดูคันต่อมา คันนี้เราขับ4ลุยไปทุกที่ บางท่านบอกว่าไม่ได้ลุยเลยซื้อไปก็จอดอยู่บ้านซื้อเพราะอยากจะมีเหมือนกันถูกกว่านี้มีไหมผมมีคันนี้ให้ คันนี้ 2.2 นะฮะ160แรงม้า นะครับรุ่นหลังมานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นทุกวันนี้ก็ยังมีอีกนะมี 2,000 อีกนะ 2,000 มีขับ2มีขับ4มีเทอร์โบคู่เทอร์โบเดี่ยวด้วยนะครับคันนี้ปี 60 ปี 17 เครื่องยนต์ 2,198 ซีซีหรือ 2,200 นั่นเอง 160 แรงม้าคันนี้ก็สวยไม่ยิ่งหย่อนกว่าคันนั้นแต่ถามว่าถ้าจะเอาไป สมบุกสมบันลุยอาจจะสู้คัน 4 wheel ไม่ได้แต่คันนี้ไปขับ2นะครับขับ2คันนี้เดี๋ยวพาเปิดดูนิดนึงต้องบอกว่าคันนี้ อ้าว โอเคมันต้องดันมาทางขวาปกติเราเคยดันไปทางซ้ายนะอันนี้ดันมาทางขวานะครับฝากระโปรงไม่เคยขันเช่นกันครับท่านผู้ชมครับคันนี้จาก เมื่อสักครู่เป็นเครื่อง5สูบ 3,200 คันนี้ลดไซส์ลงมานะครับเครื่องยนต์4สูบ 2,200 ซีซีนะครับลดไปอีก 1,000 ซีซีประหยัดน้ำมันขึ้นมาอีกนะครับ 2.2 คันนี้สวยเดิมเช่นกัน ข้างหน้าเราจะเห็นว่าไม่มีความแตกต่างนะครับ ไม่มีความแตกต่างกระจังหน้าหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับที่ไม่เหมือนกันก็คือสีดำนี่เป็นสีดำพลาสติกแต่สีดำตัวนี้เป็นสีดำทำสีเหมือน Wildtrak เลยแตกต่างตรงนั้นนะครับมาต่อฮะตัวนี้ได้เพิ่มมาคือ snorkel ครับ 3.2 6 speed auto เหมือนกัน snorkel นี่สวยมาก เก๋มีสไตล์นะฮะล้อเป็นล้อธรรมดานะน้องออยล้อธรรมดา นี่คือสเปค standard เลยนะครับสเปค standard เลยนะครับเป็น 17 นะครับไม่สิกระทะตอนกระทะเหล็กนี่แหละแต่ขอบ 17 เห็นไหมครับเขาก็ไม่ได้ ให้ขอบ 15 นี่มานะให้ขอบ 16 มาด้วยนะครับให้ขอบ 17 มาด้วยแม่พูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ คันนี้มีดีเพิ่มนะฮะ มีดีเพิ่มตรงไหนครับ คันนี้ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ 19,944 กิโลเมตรเท่านั้น ไม่ 19,000 เองครับท่านผู้ชมครับรถปี 17ไอ้นี่ปี 23 แล้ว 6 ปีแล้วใช่ไหมฮะ6 ปีเนาะ6 ปีไม่ 17,000 ซื้อมาจอดนั่นเองครับแสดงว่าต้องมีเหลือๆพอสมควรนะที่จะซื้อมาจอดไว้อย่างเงี้ย ซื้อเพราะอยากจะมีถึงบอกไงเป็นรถสำหรับแฟนพันธุ์แท้ผ่านราคาทุกอย่างใหม่มาก ออยไปดูคันนี้ว่าเห็นไหมคันนี้ว่าไม่มีอะไรไม่มีเครื่องเสียงปกติไม่มีเครื่องเสียงล้อธรรมดาเครื่องเสียงไม่มีทั้ง 3.2 ทั้ง 2.2 ทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมนี่เกียร์ธรรมดาไม่มีเครื่องเสียงให้ด้วย นะครับมาเดิมๆยังไงคันนี้อยู่อย่างนั้นนะครับแต่ใส่ snorkel มาให้ล้อเดิมๆมากระบะลอยกระบะคันนี้ ใหม่มากนะฮะไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าตีนไก่เหล็กลายเนี่ยใส่เพิ่มไหมนะครับเพราะปกติคันนั้นไม่มีรู้สึกปกติก็ไม่เห็นมีนะแต่คันนี้ลูกค้าอาจจะแต่งเพิ่มมาใส่ตีนไก่กันลื่นมาให้นะครับคันนี้ก็ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่นี้ก็กระบะแน่นมากนะน่าจะใส่ใหม่เพราะมียิงซิลิโคนสีขาวมาด้วยมีการยิงรีเวทและซิลิโคนขาวมา ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับระบบช่วงล่างที่เป็น coil spring นะ coil spring ด้านล่างนะฮะสี่ล้อทำให้การเข้าโค้งสมรรถนะการ ความเร็วสูงเนี่ยนะฮะสบายใจได้เลยนะฮะข้างล่างอาจจะมีฝุ่นหน่อยนะเพราะไม่ได้ล้างเลยนะครับเป็นรถสำหรับแฟนพันธุ์แท้ซื้อมาจอดจริงๆอยู่เต็นท์ก็จอดเหมือนกันนะฮะ นะครับถึงอยู่ 17,000 กิโลเท่านั้น นอกจากนี้คันนี้ได้เพิ่มมาคืออะไรครับขอลากเรือฮะเป็น tow bar เวลาจะลากเรือลากจูงคันนี้สบายมากนะยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลยนะครับ เนี่ยอีกคันหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับ มา 4 ธันวา 2560 นี่คือวันจดทะเบียนรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับถ้าท่านใด อยากจะได้กระบะนะครับ กระบะสำหรับ รุ่นพิเศษนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะครับบอกก็เลยว่า short wheelbase 2คันนี้ช่วงล่าง coil spring นะฮะท่านใดที่หาอยู่นะในตลาดไม่ค่อยมีนะครับคันนี้599คันนี้ย่อมเยาไปอีกหน่อยเพราะเป็นเครื่องเล็กลง 2002 และเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยแต่ได้ปีใหม่ขึ้นใหม่น้อยลงนะครับ 499,000 บาทเท่านั้น499 ถูกกว่า 100,000 บาทถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถสะสมรถที่ไม่เหมือนใครนะฮะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบอกเลยว่า2คันนี้ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะได้คันไหนโทรมาได้เลยครับ 0847776699 ครับหรือทีมงานแจ้ง ID Line add ไลน์ผมมาได้นะครับถ้า ไม่ได้ก็โทรมาก็ได้ผม add ไลน์ท่านไปเพราะว่ารู้สึกไลน์จะมีปัญหาอยู่นะครับเพื่อนเยอะนะครับเพื่อน add มาเยอะก็เลยเต็มนะครับต้องขออภัยถ้า คลาดเคลื่อนในการติดต่อนะครับหรือถ้าท่านใดอยู่ที่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับสนใจอยากจะได้นะครับโทรหานะฮะผมส่งรถให้ถึงบ้านนะครับรายงานสภาพว่ามีตำหนิแบบไหนอย่างไรรายงานชัดเจนตรงปกอย่างแน่นอนและถ้าจะซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับเรามีไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์นะฮะบริการถึงบ้าน ทั่วประเทศไทยนะครับไฟแนนซ์บริการให้ถึงบ้านเราก็ส่งรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าสนใจคันไหนนะฮะจะมีรถเข้าใหม่ที่จะมาแจ้ง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับมีรถเข้าใหม่จะรายงานให้ ท่านทุกท่านได้ชมในทุกๆวันวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้า บางท่านดูคลิปนานแล้วนะครับ ดูคลิปนานแล้วอยากจะอัปเดตว่ารถที่ดูมานี่ยังอยู่ไหมนะครับท่านกดไปดูที่เว็บไซต์ www.mongkolcarcenter.com นะครับ ท่านจะสามารถอัปเดตได้ทุกวันเพราะทีมงานจะอัปเดตว่ารถคันไหนยังอยู่บ้างนะครับติดตามได้เลยนะครับว่าคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับจะได้อัปเดตทุกวันเพราะบางทีอาจจะดูคลิปย้อนหลังหรือถ้าสนใจคันไหนอยากได้คันไหนนะโดยเฉพาะเป็นรถสไตล์ SUV เหมือนที่เราขายอยู่นะครับโทรมาสั่งโทรมาแจ้งได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ